moment วันนั้นเป็นไงบ้าง
เออ
คือจริงๆอ่ะที่ไปนิวยอร์กเนี่ยเป็นทริปที่ค่อนข้างกระชั้นชิดคือเหมือนโต้งต้องไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะแล้วเขาก็เลยชวนว่าไปด้วยกันไหมแล้วจริงๆคือทำเพลงกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ ก็ได้สิไหนๆไปก็ให้มันได้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีปัญหาอะไรนิดหน่อยเหมือนตากล้องอะไรเหมือนเรากระชั้นชิดมากตากล้องก็หาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตากล้องต้องบินมาจากแคนาดาแล้วเขาก็มีปัญหา
ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์เพราะเหมือนตอนแรกก็เกือบจะไม่ได้ถ่าย MV นี้เหมือนกันก็กลับมาถ่ายที่ไทยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ ไม่มีพิรุธไม่มีอะไรเลย
มันมีแวบเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่เออาเพราะเหนื่อยมาก <laughs> หนึ่งเลยคือต้องไปเล่น
เออเออ
LA ไปเวกัสแล้วก็นิวยอร์ก3ที่แล้วเราไปแค่10วันนะคะแบบมันน้อยมากแล้วเราก็เหนื่อยกันมากแล้วเหมือนแบบกว่าจะ
เออ
plan MV เหมือนคุยกันแต่เรื่องงานตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่องแหวนนี่มันพอดีนิ้วเลยหรือว่ายังไงอะคะ
พอดีเลยเพราะเขาเหมือนหลอกถามพี่กรณ์ผู้จัดการ
อ่า
ว่าแบบ มีงานติดต่อมาแบบ ขอไซส์แหวนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่กรณ์ก็บอกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อย่าง อย่างบรรยากาศที่นู่นอะมันก็โรแมนติกเหมือนกันเรามีแวบคิดไหมว่าอุ๊ยมันน่าแต่งงานเนาะ
ไม่เลยไอ้ตึกที่เราขึ้นไปขอแต่งงานกันอะ คือตอนแรกหนูจะไม่ขึ้นไปด้วย
อ๋อเหรอ
<laughs> เพราะว่ามันหนาวมากตอนแรกบอกว่าต้องเราไปถ่ายที่อื่นกันนะ
อืม
มันมีที่สวยๆอีกเยอะเลยนะ
เออเออเออ
แต่เทแล้ว
<laughs> จะเทแล้วเพราะว่ามันหนาวมากแบบไม่ไหวแล้วหนาวมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาคะยั้นคะยอเรายังไงให้ขึ้นไปได้
เขาบอกว่าลองขึ้นไปก่อนมันสวยมากเลยนะอะไรเงี้ยขึ้นไปแป๊บเดียวแบบรอพระอาทิตย์ตกแป๊บเดียวอะไรเงี้ย
เอ๊ะเหรอตอนนั้นแบบเอาละ
ก็หรอพระอาทิตย์ตกด้วยเหรออย่างเงี้ย
เขาบอกว่าซื้อตั๋วไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่นานาก็ซื้อตั๋วอะไรให้แล้วเขาจองไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่เอ๊ะ
แม่มันเหนื่อยมากอะแต่ว่าเริ่มเอตอนที่แบบ ทำไมพี่นานามาด้วยอะไรเงี้ยเหมือนตอนแรกเราไปถ่ายแค่3คนแล้วเหมือนพี่นานาบอกว่าอ๋อพี่ก็อยากขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็แม่เอากล้องมาทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
แม่บอกว่าแม่อยากถ่ายรูปสวยๆให้
อ่าแล้วจังหวะที่เขาเข้าชาร์จแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อะไร
เข่าเลยอย่างเงี้ย
เออก็แบบตกใจคือเหมือนจริงๆอ่ะเราปางกับโต้งมาคุยกันมาตลอดว่าเรื่อยๆนะไม่ซีเรียสแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้รีบเร่งเลยเพราะเราเข้าใจด้วยเราก็อยากให้เขาทำงานชิวๆสบายๆไม่ต้องมานั่งเครียดว่าต้องแต่งงานภายในกี่เดือนกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่คิด
เขาพูดอะไรกับเราคะ
จำไม่ได้
โอ้ย
อะไร you will marry me อะไรอย่างเงี้ยปะ
เออจริงๆมันมีประโยคที่เขาพูดแบบยาวมากแล้วเราก็แบบดีใจจนแบบจะร้องไห้ใช่ไหม
หูดับหูดับ
แต่หูดับใช่ไหมพอขอเสร็จโต้งก็มาถามเราโต้งบอกว่าจำได้ไหมเนี่ยว่าพูดอะไรไปบ้างบอกจำไม่ได้
อ่าแต่ว่าตอบ say yes เลย
ใช่ก็พยักหน้าไปก่อน
อ่า
แต่วันนี้ไม่ได้ใส่แหวนมา
ใช
เพราะว่าอะไรคะ
่ ไม่ได้ใส่แหวนมาเพราะว่ากลัวหาย
เหมือนพี่แอร์เลยเหรอ
กลัวใช่ก็คือตอนที่พี่แอนลงรูปโต้งนี่ direct message มาเลยบอกว่าดูไว้เป็นตัวอย่างนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ก็ใหญ่มาก
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ
กี่กะรัตคะ
อ่า
เอ ไม่แน่ใจต้องถามโต้งนะคะ
ถาม
เออ
อ่า
ไหมคะว่าเขาไปเลือกซื้ออะไรแรงบันดาลใจอะไร
หนู ก็ถามว่าโหยไปแอบซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เขาบอกว่าซื้อไว้3-4 เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาวางแผนไว้แล้ว
เขาบอกว่าเห็นในนี้หนูถามเขานะเขาบอกว่าเขาก็มีแผนหลายแผนแบบจริงๆก็ตั้งใจที่กรุงเทพก็มีวางแผนไว้ด้วยแต่พอดีทริปนิวยอร์กเนี่ยมันแทรกเข้ามาเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยที่นี่ก็บรรยากาศดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เป็นไงบ้างคะ10 ปีกับสถานที่ตรงนี้
<laughs> เป็นครั้งแรกที่ไปนิวยอร์กด้วยค่ะแล้วก็ดีใจแหละเขาเซอร์ไพรส์ทำให้เขาก็ตั้งใจมีหลายอย่างที่เขาก็ตั้งใจคือหลังจากที่ขอแต่งงานแล้วเขาก็มีแบบจ้างนักดนตรีอะไรมาเล่นให้อีกค่ะลองไปติดตามใน
อ่า
MV ได้นะคะ
ก็ทำเป็นเพลงออกมา
ค่ะแต่เพลงเนี้ยพวกเราตั้งใจจะทำกันอยู่แล้วทำตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะแล้วมันก็แบบทำมาเรื่อยๆแก้มาเรื่อยๆค่ะ
อืมบรรยากาศดูแบบ
ใช่แต่งตอนไหนเอ่ย
ยังเลยค่ะ <laughs> คืออย่างที่บอกที่ขอแต่งงานก็คือแบบเหมือนเขาตั้งใจจะขอก่อนแล้วเหมือนพวกเราก็ยังไม่ได้ดูฤกษ์ยังไม่ได้
อืม
เรียกว่ายังไม่ได้ขออนุญาตอะไรอะไรเท่าไหร่เลยค่ะยังไม่รู้เลยว่าจะแต่งที่ไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อยากก่อนที่จะไปขอแต่งเขาขอทางครอบครัวเรายังไง
แต่เขาบอกว่าเขาโทรหาคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงอะครับว่าแบบ
อ๋อใช่คำแรกที่หนูถามเขาขอพ่อขอแม่เนี่ย
หนูมาก
ใช่เราแบบโทรหาพ่อแม่เรายังเนี่ยเขาบอกโทรแล้วโทรแล้ว
ทำไมกลัวพ่อแม่จะไม่เยสกับเราด้วยหรือว่ายังไงคะ
กลัวพ่อแม่ช็อกไงว่าเราไปอยู่นิวยอร์กด้วยแล้วถ้าแบบเจอรูปอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่คงช็อกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ว่าไงบ้าง
<laughs> เขาก็บอกว่าโทรแล้วเรียบร้อยพ่อแม่โอเคทุกคนแบบไม่มีใครว่าอะไร
แล้วยังไงแบบพอแม่ห่วงมากต่อยคือว่าให้แต่งได้ยังไงอ่ะ
แต่เหมือนประมาณจริงอันเนี้ยต้องไปสัมภาษณ์โต้งเพราะว่าถามเขาแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรเยอะว่าแบบพ่อแม่พูดว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออหลังเขารู้แล้วรู้ข่าวอะไรเงี้ยเขาแบบ
ก็ถามบอกว่าเขาโทรมาแล้วพูดอะไรไปบ้างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แม่ก็บอกไม่ได้พูดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมบอกกันนะต้องไปแอบถาม
ถ้าในมุมเราเราคิดว่าเขาใช้ไม้เด็ดอะไรไปขอแม่เรา
ใช่ไหมเด็ดอะไรหรอ ก็แต่จริงๆเขาก็ เหมือนหลังๆเขาก็เข้าทางคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างเยอะมีโอกาสได้เจอได้ทานข้าวอะไรค่อนข้างบ่อยหนูก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
เขาเคยสัญญากับพ่อแม่เราไหมคะว่าเราจะอาจจะดูแลเราไปตลอดชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกหนูว่าช่วงนี้เหมือนเขาก็โตขึ้นทำงานมีซื้อบ้านมีอะไรพ่อคุณแม่ก็น่าจะเห็นว่าแบบเออเริ่มแบบโตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเลิกแต่งยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
แล้วเร็วๆนี้ไหมคะอีกสักปี
คิดว่าอาจจะใช่อาจจะแบบข้ามปีนี้ไปก่อนปีหน้าไปก่อนเพราะว่าอาจจะไม่ทันหรือเปล่าหนูก็ยังไม่แน่ใจก็เดี๋ยวต้องดูเรื่องฤกษ์แล้วก็ คือหนูก็อยากให้มันสบายๆเหมือนไม่อยากเครียดกับงานแต่งด้วยแล้วช่วงนี้ก็งานเยอะมากค่ะ
แผนยังไงคะอยากจะให้มันเออเริกใหญ่โตเลยหรือว่ายังไง
อยากเล็กๆ
อยากเล็ก
<laughs> ใช่ค่ะ
เชิญพี่สื่อไป
<laughs> ไม่ใช่
เผื่อ
คือ
อนาคต
เขาไม่เชิญนะ
แต่คุณโต้งก็เพื่อนเยอะคุณโต้งก็อยากจัดให้เพื่อนด้วยส่วนหนูก็อยากแบบน่ารักแบบ
อ่า
family อะไรเงี้ยก็อาจจะมีหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า งานแต่งต้อง
มีคิดธีมไว้บ้างไหมแบบว่าจะ
ใช่พูดดังๆพูดดังๆค่ะเผื่อต้องได้ยิน
มีคิดธีมไว้แบบนิดนึงไว้อะไรอย่างเงี้ย
คิดธีมเหรอคะก็มีคิดไว้บ้างนะคะแบบอยากแต่งที่ทะเลอะไรแบบนี้
อ่า
ดีชุดแบบไหนชุดแบบไหน
<laughs> ไม่รู้เลยแต่อยากแต่งที่ทะเลแบบน่ารักน่ารักค่ะ
อันนี้บอกตรงยังอ่ะ
อ่า
บอกแล้วบอกแล้ว
อ่า
แล้วนางว่าไง
ก็ได้ได้แต่ว่าเขาบอกแต่ว่าเขาก็อยากจัดแบบใหญ่ๆด้วยมีเพื่อนเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาแบบปาร์ตี้ไงส่วนเราอะชอบแบบน่ารักน่ารัก
อ่า ต้องมีแรปไหมคะ
<laughs> ไม่เหลือ
เออ
เอาก็คือข่าวดีเนาะ
<laughs> ข่าวดีค่ะ
ไอ้ แล้วขอลงรายละเอียดเรื่อง MV หน่อยค่ะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะใช้เวลานานไหมคะ
ค่ะ หมายถึงถ่าย MV เหรอคะ
ใช่
ประมาณวันเดียวค่ะ
วันเดียว
วันเดียวที่นิวยอร์กก็เดินเหมือนเดินไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จบด้วยการขอแต่งงานเนี่ยแหละค่ะ
แล้ว มันคือผูกเซตไหมคะเรื่องการแบบไปเต้นรำกับแซกโซโฟนกับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยค่ะ คือเหมือนเดินไปเรื่อยๆ เราเจออะไรก็ถ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างเหนื่อยอย่างที่หนูบอกว่าเหนื่อยมาก แล้วก็ไม่คิดแล้วว่าเขาจะขอแต่งงานหรืออะไร
อย่างเพลงนี้เป็นเพลงที่ปรางตั้งใจอยู่แล้วที่อยากจะทำออกมา
คือปรางอะบอกโต้งไว้เสมอว่าแบบอยากเป็นนักร้องอยากทำเพลงมากๆแบบอิจฉามากเลยเนี่ยได้ทำเพลงได้มีคอนเสิร์ตแบบเอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นความฝันเราตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้ววันหนึ่งเขาก็เลยเหมือนแต่งเพลงเนี้ยเขาก็เปิดให้ฟังว่าแบบเพลงนี้ชอบไหมอะไรเงี้ยมาร้องไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจ
คนที่ได้ฟังเขาบอกว่าเพลงเนี้ยคือทำมาเพื่อสองคนนั่นแหละกันและกัน
ใช่เนื้อเพลงก็คือมาจาก based on true story หมายถึงว่า based on เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอีกไหมคะจะมีซิงเกิลแบบนี้ไหมคะ
เดี๋ยวรอว่าซิงเกิลนี้ฮอตฮิตไหมนะคะ
รอดูเนาะ
<laughs> รอ feedback ค่ะ
แอบถามเรื่องงานหน่อยนึงก็คือมาร่วมงานช่องวันคือเพราะว่าเราหมดสัญญาหรือว่าจริงๆเพลงบอดคาสต์หรืออะไร
หมดสัญญากับทาง broadcast แล้วค่ะใช่
อ่ะตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์
เราเป็นอิสระปะ
เป็นฟรีแลนซ์ค่ะเป็นอิสระค่ะ
เป็นเต้นได้นานหรือยังอะคะ
แล้ว
เป็นอิสระได้นานหรือยัง
จริงๆกับสัญญาเนี่ยหมดไปตั้งแต่ช่วงต้นปีค่ะแต่ว่าก็ยังมีเล่นละคร สายลับลิปกลอสกับ พรหมลิขิตใช่ไหมคะที่ยังถ่ายอยู่
อย่าง
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะได้เห็นแบบว่าหลากหลายช่อง
ค่ะเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
อยากจะไปซบช่องไหนแบบจริงจังไหมคะ
สมจังไหน
จริงๆ หนูว่าเป็นฟรีแลนซ์ก็ดีด้วยอายุหนูก็30แล้วเราก็อาจจะแต่งงานในอนาคตเราแค่จริงๆที่ออกมาเป็นฟรีแลนซ์เพราะแค่รู้สึกว่า อยากเหมือนเราเลือกที่จะทำงานได้มากขึ้นจัดสรรตารางให้ตัวเองได้มากขึ้นมากกว่าค่ะเหมือนแบบเนี่ยมีแบ่งเวลามาทำเพลงได้แบบรับละครน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าแบบอยากรับงานที่เราแบบอยากทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟรีแลนซ์ happy
แน่นอนค่ะเพราะทุกครั้งที่เหมือนแบบหมดสัญญาก็ต้องเข้าไปคุยกับพี่หน่องในทุกๆแบบทุก3 ปี5 ปีอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณพี่หน่องที่เข้าใจคือหนูก็บอกเหตุผลประมาณเนี้ยค่ะว่าแบบโตแล้วเหมือนแบบอายุหนู30แล้ว <laughs> ขอให้หนูแบบได้มีแบบอิสระในการเลือกในการทำงานมากกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะกับพี่หน่องก็ยังรักกันเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเนี่ยทุกแต่จริงๆทุกวันนี้ก็ยังถ่ายละครกับทางบอดแคสต์อยู่ค่ะ
เอาจริงๆพี่หน่องรังไหมคะรังไว้ไหมแบบเออลูก
ก็มีหมายถึงว่าพี่หน่องไม่ได้รั้งแต่พูดประมาณว่าให้เราลองตัดสินใจดีๆเพราะเหมือนมันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตในการตัดสินใจที่ค่อนข้างสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ใช้เวลานานเหมือนกันกับการตัดสินใจครั้งนี้
ใช่ค่ะจริงๆสัญญาอย่างที่บอกหมดไปตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะแล้วก็ใช้เวลาคิดมาเรื่อยๆอย่างเรื่องนี้ก็เพิ่งจะมี plan ได้เมื่อประมาณ2-3 เดือนค่ะ
อืมโอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ